มีอาการติดเชื้อจนกระทั่งหายใจไม่สะดวก แย้ทำกับคุณหมอที่เป็น มีพีคกว่านั้นอีกเจอความผิดปกติกับซิลิโคนหน้าอกของเรา แย้ต้องเอานมออก สาบานเลยมันคือการรักษา มันไม่ใช่ว่าแย้อยากสวยขึ้น ที่แย้ทำแล้วมีอาการติดเชื้อ แย้ทำกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอทั่วไปไม่ได้จบ specialist ด้านใดเลย แต่เขาอาจจะไป train วิธีการทำจมูก
แล้วทำไมหนูยอมอ่ะ
หนูยอมเพราะว่าตอนนั้นน่ะหนูไปทำเนื่องจากว่าเพื่อนเปิดคลินิก แล้วเป็นแบบเพื่อนที่เราไว้ใจมากๆ แล้วก็แบบเคยบินไปทำเกาหลีด้วยกันนู่นนี่นั่น เราก็รู้สึกว่าโอเคก็อยากจะช่วยเขารีวิว เพื่อนก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยมีปัญหาเลย คือคุณหมอทำให้แต่ละท่านคือไม่มีปัญหาเลย แจ็คพอต
ลง
ลงเรา มงลง หนูทำประมาณสัก 5-6 วัน เอ๊ะ ทำไมมันบวมขึ้น
อืม
มันบวมด้านในจนกระทั่งหายใจไม่สะดวก ตรงเนี้ยค่ะ ตรงแกนกลางจมูก นั่นแหละ ตรงเขาเรียกว่าผนังกั้นจมูก ก็คือบวมขึ้นมา แล้วก็รู้สึกแปลกๆ วิธีการเดียวที่จะทำให้แย้ไม่เสียโฉมเพิ่มเติมในอนาคตก็คือการใช้ซี่โครงตัวเอง เพราะว่ามันเป็นร่างกายของเราเอง แล้วมันจะไม่หดรั้นตึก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 ขึ้นไปจนเสียโฉม แย้วางยาสลบ 12 ชั่วโมง 45 นาที พอวางยาสลบเสร็จปุ๊บ คุณหมอก็จะเริ่มแล้ว เริ่มผ่าปึ้ง แล้วก็หั่นซี่โครงออกมา หั่นซี่โครงออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมาเหลาซี่โครงเรา เหลาซี่โครงเราเป็นแบบที่เขาต้องการ แล้วก็หั่นเป็นแผ่นบางนู่นนี่อะไรสารพัดสารเพเลย แล้วเขาก็เลาะจมูกเรา เลาะจมูก ถลกขึ้น เสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอาผังผืดเดิมๆออก เอาผังผืดออก แล้วก็ตั้งโครงใหม่ทั้งหมด แล้วก็ค่อยๆเหมือนกับค่อยๆเอากระดูกมาร้อยเรียงกัน ปัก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 
ก็เลย ใช้เวลาหลายชั่วโมง
มันคืองานคราฟอะ ตอนหมอเอาซี่โครงออกมา อ้าว เจอเนื้องอก เนี่ยค่ะ เห็นไหม
อ๋อที่รอยผ่านี่เลย
ใช่ รอยผ่าตรงนี้
ใต้
ใต้ราวนม
ราวนม
จุดเดียวกับที่ทำหน้าอก พอผ่าไปเสร็จปุ๊บ หมอก็ อุ๊ย เจอเนื้องอก
อ้าว
4 มิลลิเมตร หมอก็เลยเอาออกมา
อ๋อก็เลยผ่าข้างนอก
แล้วก็เอาไปตรวจ เอาไปตรวจว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าแต่สรุปไม่เป็นมีพีคกว่านั้นอีกเจอ ซิลิโคนเราที่มีแคปซูลหุ้ม1และมีของเหลว 40 ซีซีและมีอีก1แคปซูลหุ้ม2เขาก็เลยเจาะเจ้าพวกแคปซูลเก็บตัวอย่างแคปซูลทั้ง2แล้วก็เก็บตัวของเหลวที่พบในรอบซิลิโคนนมของเราไปตรวจยังไม่รู้ว่าคืออะไรผลแลบยังไม่ออกตัวแคปซูลเนี่ยตึ้งๆ2อันที่เขาเรียกว่า double capsule มันคือการที่ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการอักเสบเรื้อรังต่อเนื่องยาวนานก็เลยเกิดแคปซูลนี้ขึ้นเหมือนร่างกายเราต้องการแบบต้องสร้างอะไรบางอย่างเพื่อมาหุ้มอีซิลิโคนเนี่ยเพราะร่างกายฉันไม่โอเคแล้วไม่ไหวแล้วมันก็เลยอักเสบต่อเนื่องยาวนาน ซึ่ง แผนต่อไปของแยคือแยต้องเอานมออกมันอันตรายค่ะคือซิลิโคนรุ่นที่แยใช้เป็นซิลิโคนผิวทรายจริงๆจริงๆแบรนด์เป็นแบรนด์ดังเลย แล้วก็เหมือนเขามีการเรียกคืนแหละแต่เราไม่รู้แยนัด consult กับหมอทรวงอกวันที่15นี้ต้องคุยกับหมออีกทีว่าการที่เราเอาซิลิโคนออกไปเลยเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง ทุกวันนี้ก็นอนแค่วันละแบบ5ชั่วโมงอะไรเงี้ยนอนไม่หลับคิดเยอะ เพราะผลแลบตัวของเหลวที่อยู่ในแคปซูลก็ยังไม่ออกนอนไม่หลับเลยแล้วก็มานั่งคิดฉันทำประกันอะไรไว้บ้างวะ
เออยังลุ้นอยู่ใช่ไหม
จริง แล้วก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นมะเร็งเนี่ยแล้วเราให้คีโมแล้วเราแพ้คีโมเราจะมีเวลาเหลือเท่าไหร่ อีกกี่ปีแล้วก็คิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเหลือเวลาเท่านี้โอเคปีหน้าไปเที่ยวประเทศไหนบ้างจะทำอะไรบ้างคิดอย่างนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ 90% คืออยากเคลียร์นมออกไปให้หมดเลยไม่ได้รู้สึกแล้วว่าฉันจะต้องนมใหญ่แล้วก็จริงๆอ่ะอยากแขวนเต้ามากแขวนเต้าหนึ่งอันนี้แหละ แขวนเลย ใช่คือมันแบนมาก
แล้วหนูจะไปชินกับสภาพตัวเองแบบนั้นเหรอคะ
อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากแย่ว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของเราก็ได้ ว่าเราก็ ไม่ต้องมีหน้าอกเราก็สวยได้ก็คือถอดซิลิโคนไปเลยแต่ก็จะแต่งเซ็กซี่ตามปกติที่ผ่านมาเราใช้นมเยอะแล้วอะใช้นมเต็มอิ่มอะเอาง่ายๆเต็มอิ่มมันก็คุ้มแล้วอะมันก็อาจจะถึงเวลาที่แบบต้องแขวนหรือเปล่าเหมือนเมื่อก่อนเนี้ยเป็นพริตตี้มา3ปีก็แขวนส้นสูงอ่ะเราขายความเซ็กซี่มานานแล้วอ่ะแขวนเต้าอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็มีกาลเวลาของมันมันมี cycle ของมันเราก็เลยมองอยู่ว่าเอ๊ะในความโชคร้ายของเราที่จมูกเราเน่าแล้วก็ต้องเอาออกต้องมาใช้ซี่โครงเนี่ยมันคือความโชคดีที่เราได้มาเจอความผิดปกติกับซิลิโคนหน้าอกของเรา ซึ่งความผิดปกติเนี้ยมันโหดมันน่ากลัวกว่าการที่เราเสียโฉมอีกเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเป็นมะเร็งได้ในอนาคต ยิ่งทำเยอะอะยิ่งไม่ดีนะมันคือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายเราและการผ่าตัดแต่ละครั้งมันเหมือนกับเรากรีดคัตเตอร์ที่แขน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 กรีดครั้งแรกไม่เท่าไหร่ มันก็เคียวตัวเองได้แต่ก็เป็นแผลครั้งที่สองปุ๊บกรีดอีกอ่ะเป็นแผลอีกกรีดอีกเป็นแผลอีกเป็นแผลอีก ทีเนี้ยการทำศัลยกรรมอ่ะต่อให้หมอซ่อนแผลแค่ไหนแต่ภายใต้ผิวหนังอ่ะ มันจะเริ่มมีความผังผืดมันมีผังผืดแล้วอนาคตอ่ะพออายุเยอะขึ้นมันจะผิวมันจะไม่เรียบแล้วมันจะขรุขระมันจะดูรู้เลยว่า คนนี้ผิดปกติแล้วก็ในการทำศัลยกรรมแต่ละครั้งเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดเสมอก็เลยคิดว่า ถ้าไม่เสี่ยงได้ก็จะดีแล้วก็เรื่องการศัลยกรรมเนี่ยมันมี part ใหญ่ของมันก็คือทำศัลยกรรมเพื่อตามเทรนด์ที่ฮิตในช่วงนั้น สมัยก่อนตาต้องสองชั้นหนาๆแต่ทุกวันนี้ต้องการตาที่สองชั้นหลบในและเบิ่ง และ cat eye เมื่อก่อนปากต้องบางเฉียบ ทุกวันนี้ปากต้องอูมเบิ่นคือมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อก่อนจมูกต้องหยดน้ำยาวที่สุดทุกวันนี้จมูกต้องแหงนขึ้นคือเทรนด์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้าเราทำศัลยกรรมตามเทรนด์ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะไม่จบมันจะไม่จบไม่สิ้น